โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaterCat Channel นะฮะ และที่คุณกำลังชมอยู่นี้ก็คือ Watch Dogs Legion อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบ แล้วนะ ฮะ มากันไม่รู้ครึ่งทางหรือยัง หรือเกินแล้วเนี่ย งง เอ๊ะ เอาเป็นว่าเราไปเล่นต่อกันเลยดีกว่าเนาะ อ่า ต่อจาก part ที่แล้วก็ต้อง เคลลี่ ซึ่งถ้าเกิดทำ quest ของคุณเคลลี่เนี่ย มันจะต้องอันตรายแน่ๆเลยอ่ะ อืม ผมว่าผมเอานักฆ่าเข้าไปดีกว่า เอ๊ะ เหลือ spy เข้าไปดี โอเค เอ่มเฮ้ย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 เดินอยู่นั่น เดินอยู่นั่น hijack เออ ได้แล้ว คำเชิญของเคลลี่ฮะ โอ้ย เอาเอาเอาเฮ้ย มาชนไปเลย เฉยเลยว่ะ อะไรอ่ะ เอ้า กลายเป็นโดรนธรรมดาไปเลย อะไรกันฮะ เออ เราต้องหาให้เจอว่ามีอันไหนอีกบ้าง นู่นนู่นนู่นทางนู้น ทางนู้น เออ เจอแล้วนี่ไง เฮ้ย ลงมาซะ เออ นั่นแหละ ได้แล้ว
Well, that was simple, even for you.
โอ้ นั่นมันง่ายมากเลยนะแม้กับคุณ น่ะ
Give me a moment to decipher the security codes.
เดี๋ยวให้ผมแกะรหัสแป๊บนึงนะ
So Bagley,
แล้วแบ็กลี่
what do you have?
ได้อะไรบ้างเนี่ย
Mary Kelly is holding her sale at
แมรี่แคลรี่จะมีการขายอยู่ที่แฮกนีบัสจะ
Hackney Baths.
เริ่มในหนึ่ง
Opened in nineteen oh four, it was, as the name implies, a public sanitation facility.
ทุ่มสี่นาทีในนาม ของสถาน สุขาภิบาลสาธารณะซึ่งในสมัย
Today's more like in modern times, it's a slave trading market.
นี้เป็นที่รู้กันว่าเป็นตลาดค้าทาสน่ะ
She mentioned foreign investors, so this is big.
ซึ่งเธอได้ชวน นักลงทุนต่างชาติมาด้วย แสดงว่านี่มันต้องใหญ่มาก
It means associates, suppliers, employees,
นั่นหมายความว่าผู้ที่เกี่ยวข้องลูกค้าพนักงาน
anyone remotely involved in the organization.
ทุก คนเกี่ยวข้องกับองค์กรนี้หมด
We're taking Mary Kelly down from
เราต้องจัดการแมรี่แคลรี่จากข้างใน สารวัตรเหลา
Inspector Lau wants to take her case against Mary Kelly to a contact in the Attorney General's office,
อยากจะเอาเคส ของแมรี่แคลรี่เนี่ยไปยื่น ให้กับสำนักงาน อัยการสูงสุด
which means gathering as much data as we can to make sure it has the leverage needed for them to prosecute.
นั่นหมายความ ว่า เราต้องหา ข้อมูลที่มันมีน้ำหนักมากพอที่จะใช้ในการดำเนิน
The microchips are a huge part of this equation that we know almost nothing about.
คดีน่ะไมโครชิป มันเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดใน สมการนี้เลยแต่เราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลย
We need something tangible about these things.
เราต้องหาอะไรที่ มันจับต้องได้ซะหน่อย
See if you can find anything.
ไปดูว่าคุณจะหาอะไรได้บ้าง
Blueprints, receipts, samples.
บลูพินส่วนผสมหรือ ตัวอย่าง
So, the plan is simple.
งั้นแผนก็ ง่ายๆ
Crash into Kelly's soiree, find out as much as we can, and, minor detail, try not to get killed.
บุกลังของ แคลรี่มันไปตามหา ให้ได้มากที่สุด และมีอีกเรื่อง นึง พยายามอย่าโดนฆ่าซะล่ะ มันบังคับได้ไหมนั่น
Can't be too careful at the baths, team.
ก็ไม่ได้อยาก จะระแวงเกินไปหรอกนะทีม แต่แมรี่สามารถฆ่าคน
Mary can kill all her captives with the push of a button.
ที่จับไปเพียงแค่กด ปุ่ม เท่านั้นเองถ้าเกิดเราพยายามที่จะ
If we try to free them now, they're good as dead.
ปล่อยพวกเขาละพวกเขาได้ ตายแน่ๆ
She doesn't know we're on to her yet.
หล่อนยังไม่รู้ว่าพวกเรากำลังไปหา เธอ
That gives us the advantage.
นี่แหละคือข้อได้เปรียบ โอเค ทีนี้ก็ไปหาตัวแคลรี่ โอเคมาถึงแล้ว เอาไงต่อ อย่าเพิ่งทะเลอะทะล่าเข้าไปแล้วกัน Hack Building ซี ที โอ เอส ก่อนแล้วกัน จะได้รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง
Good call.
เยี่ยมเลยเลย โอเค Hack ซี ที โอ เอส แล้วก็ไปดูข้างใน เข้าทางไหนล่ะ อ๋อ นี่ อ๋อ ซี ที โอ เอส อันนี้ โอเค นึกว่าหมายถึง ซี ที โอ เอส drone โอเค ดูสิ งานขายทาสงั้นเหรอ อืม Getting bigger ขึ้นเรื่อยๆ
I'm in.
เข้ามา แล้ว
Get all the names, places, dates, whatever information you can in there.
ไปหา ชื่อสถาน ที่วันที่ ห รือข้อมูลอะไรก็ได้ที่อยู่ในนั้นน่ะเราต้องการจะเปิด
We need to build this case.
คดี นี้
And find a way to free those people.
แล้ว หาทางปลดปล่อยคนพวกนั้นด้วย
Okay, I'll see what I can find.
โอเคเดี๋ยว ฉันจะดูว่าฉันจะเจออะไรบ้างนะ เออ ไม่มีใครมาสักที ของดีก็ด้วย แชมเปญก็เลท แล้วรู้ไหมไอ้ของพวกนี้เนี่ย เปรียบได้แค่ไวน์ถูกๆเท่านั้นอะเลิกใช้มันได้ละมั้ง เออ แต่ก็จริง ของดีๆนี่มีไว้ขายเท่านั้นสินะ ไม่ต้องห่วง ไอ้นี่มันบ่นอะไรของมันเนี่ย เออ แล้วเราต้องหาอะไรนะ อืม อ๋อ ต้องหากล้องให้ hijack โอเค โอเค ไม่เห็นเจอ camera to hijack เลยอะไหนวะ อ๋อ โอ้ย เร็วเข้าดูที่กล้องหน่อยสิ เออ ตรงอย่างนั้นแหละ ลุกขึ้นสิ ช้าๆ แล้วหมุนตัวด้วย ฉันไม่อยากทำแบบนี้ โอ๊ย ทำเถอะนะ บ้าจริง อย่างนี้ไอ้เจ้านี่ก็ขายไม่ได้แล้วดิ คนที่จะซื้อเขาต้องการไฮคุณภาพเท่านั้นนะนะ ก็ได้ งั้นพาไปชั้นล่างเลย เดี๋ยวเราจะอัปเดตแคตตาล็อกใหม่ก็ได้ ไม่ไม่ไม่ ผมขอโทษ ผมไม่ได้ โอ้ โอ้ อย่าพาไปที่นั่น ไม่นะ เงียบเถอะนะ โอ้ย
Shit.
เออ ชิต
What the?
อะไรวะน่ะ อ่า ทีนี้ต้องไปเช็คกันหน่อยละ มีโอกาสสูงมากที่ชั้นใต้ดินมันจะล็อก และมีโอกาสสูงมากเหมือนกันที่พวกโง่พวกนั้นมันน่าจะทิ้ง access code ไว้แถวนี้ อือฮึ นี่ไง access code ขอบคุณสำหรับรหัสนะ ไอ้ไฟล์
Brilliant.
เปเลียนนะ ทีนี้ก็เข้าไปข้างในนะ หืม อย่างเยอะเลยอะถ้าเปิดตรงนี้น่าจะเต็มเต็มแน่ๆอะมีทางเข้าทางอื่นไหมนะ ทางเข้าทางอื่นอย่างนั้นหรือ ทางนี้ก็มีคนเฝ้า อาจจะต้องขึ้นไปทางข้างบนนะแฮะ แถวนี้มีหับไว้เรียกไหม ไม่ได้เลยว่ะ เฮ้ย นั่นไง เออ ไม่ใช่ เอ้ย เจ้าตัวนั้น เอ้ย ไกลไป โอ้เซ็งเลย นี่แหละ ก็ต้องเข้าทางนี้แหละ ฮึบ อ้าว ไม่มีใครสังเกตเหรอ อ้าว ไม่มีใครสังเกตเฉยเลย อะไรครับเนี่ย บึ้มเข้าให้ ไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ เออ โอ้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  เอา เอาเอาเดินผ่าน ไม่เห็นอะไรเลยเหรอ ไม่คิดจะเห็นอะไรหน่อยเหรอ เอา อย่างนี้ก็ได้เหรอ ตรงนี้ไม่มี โอเค รอมันอย่างเดียวเท่านั้นแหละ แถวนี้มีกล้องหรืออะไรไหม มันปุ๊บปีบได้ไหม อ่า นี่ไง อันนี้ปุ๊บปีบได้ ปุ๊บปีบ นั่นสิ ไปดูสิ เกิดอะไรขึ้น นี่แน่ เออ นี่อะไรฮะ เอ่อ River อี ที โอ สาม โอ้โห ขายตับเหรอ ขายตับ หิวเลย <laughs> อ่าฮะ เข้าไปสิ อือฮึ เยี่ยมไปเลย ไม่มีคนเห็น
Be so chill.
ทำไมพวกเขาดู ชิลได้ขนาดนั้น
They're having wine and fancy snacks while buying literal humans.
น่ะจิบ ไวน์กินขนม ในขณะที่กำลังซื้อมนุษย์กันเนี่ยนะ
Honestly, I'm gonna kill all these pricks.
ไอ้บ้าเอ้ย ฉันอยากจะฆ่ามันให้หมดจริงๆเลย เย็นไว้โยมเอ๋ย ถ้าเกิดเราทำอะไรไปก่อนที่จะปิดไมโครชิปเนี่ยนะ แมรี่แครีได้ฆ่าตัวประกันทั้งหมดแน่นอน โอ้โห เฮ้ย นี่มันหั่นคนจริงๆเหรอเนี่ย เฮ้ย มันโหดเลยนะอย่างเงี้ย คนจริงๆเหรอ เฮ้ย บ้าไปแล้วอะ
Surprise, surprise.
เซอร์ไพรส์
The Golden Goose is a marketplace for all things bad and illegal.
ห่านทองคำคือแหล่ง ซื้อขาย ของผิดกฎหมายทั้งหมดเลย
Guns, organs, slaves, you name it, it's got it.
ทั้งปืนอวัยวะแม้ กระทั่งทาสอยากได้ อะไรมีหมดเลย แมรี่แคลรี่นี่
Mary Kelly really doesn't give a shit about people, huh?
มันไม่สนใจ เกี่ยวกับคนจริงๆเลยเนี่ย
I suggest washing your hands after this.
ผมแนะนำให้ คุณล้างมือด้วยนะ หลังจากนี้น่ะ
Well, here's something interesting.
ดูสิ เจออะไรที่น่าสนใจด้วยล่ะ มิสแคลรี่ ทำไมการขนส่งระเบิดเราถึงช้า คุณได้รับเงินไปแล้วนี่
Every penny.
ก็ได้รับมาหมดแล้วนั่นแหละ
Must admit, I thought you were some trolls chatting shit in Mum's basement.
แต่ฉันคิด ว่าคุณมี troll กำลัง คุยงุ้งงิ้งกันอยู่ใต้ดินบ้านแม่คุณนะ แล้วคิดว่ายังไงล่ะ
I think you're well funded.
ก็คิดว่าคุณจ่ายหนัก
And my organisation could be
และคนของ ฉันก็สามารถที่จะทำอะไรน่ากลัวน่ากลัวได้งี้
quite ghastly. I think the price
เพราะงั้นราคามันต้องขึ้นเป็นสองเท่า เป็นจริงตามชื่อเสียงเลยสินะ แต่เราก็ยอมจ่ายคุณเป็นบางอย่างที่มีค่ามากกว่าเงินอีกนะ
What's that then?
แล้วเป็นอะไรกันล่ะ อำนาจไง พวกเราจะทำให้คุณเป็น queen ของลอนดอนเลยล่ะ
Queen, eh?
queen เลยเหรอ
A queen.
queen นี่มันอำนาจสูงสุดเลย
Sovereign.
ปกครองตัวเองเหรอ
Autonomous.
ไม่ถูกตรวจสอบนะ ปล่อยสินค้าเรา และลอนดอนคุณจะได้ควบคุมมัน โอ
Oh, I know a good deal when I hear one.
้ว่าแล้วว่า มันต้องเป็นดีลที่ดี พลุกำลังไปทางนายแล้วนะ
Fireworks are on their way. Careful you don't burn yourselves now.
ระวังอย่าให้ไปเผาตัวเองซะล่ะ
Ah, this is the nail in her coffin.
อ่ะนี่ แหละคือตะปูและโลงของแม่ง
Mary Kelly supplied the explosives for the bombings.
แมรี่แคลรี่มันเป็นคนส่งระเบิดจริงๆด้วย
Add that to the slaves and the organ market.
แล้วรวมกับ เรื่องค้าทาสกับค้าอวัยวะอีกแม่งจบแน่
She's done.
เมื่อกี้มันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะ
That's an interesting turn of events.
งั้น
So Mary isn't Zero Day, but she's involved.
แมรี่ ไม่ใช่ Zero Day แต่เธอร่วมมือด้วยต้อง
I have to admit, Zero Day's plan to cover their tracks was clever,
ยอมรับเลยนะว่า Zero Day เนี่ยว างแผนไว้อย่างฉลาดมากจริง
and it worked. Even I didn't suspect this,
มันสำเร็จเลยนะ แม้ กระทั่งกับผมเนี่ยก็ไม่ได้
and I suspect a lot of things.
เอะใจเลย งั้นอย่าลืมด้วยล่ะว่าวันนี้เรามาทำ
Let's not lose sight of what we're doing here.
อะไร
We need everything on the Golden Goose for Caitlin's case.
เราต้องการทุกอย่างที่เกี่ยว กับห่าน ทองคำให้เคทลินเคสเนี่ย
Bagley, were you able to recover any data?
แบ็คลี่กู้ข้อมูลมาได้ไหม อือฮึไอ้นี่มันง่ายมากเลยนะ
This is a simple market site.
ผมกู้ข้อมูล
I've recovered inventory lists, but not much that will help Inspector Lau's case.
list ของคลังได้ แต่มันไม่มาก พอที่จะใช้ในคดีนะสิแบ็ค
We need to find the website servers.
เราต้องการ หาเว็บเซิร์ฟเวอร์
We can siphon the information Caitlin needs and shut this shit down before it gets fully online.
นะเราจะได้ขโมย ข้อมูลมาและ ปิดแม่งซะเลยไง ก่อนที่มันจะ ออนไลน์น่ะ
I'd love to, but the servers are routinely jumping all over the world.
โอ้ดี เลยอันนี้แต่เซิร์ฟเวอร์ที่มันจะต้องข้ามโลกไปเลยนะแล้วพวกมัน
They're probably using a shuffle protocol or some kind of mixnet.
ต้องสลับโปรโตคอลแน่ๆเลย ประมาณ แบบ mixnet อะไรเงี้ยแต่ผมลองดู
I can work it out, obviously, but it will take me a few days.
ได้นะแต่น่าจะใช้หลายวันอยู่ โอ้อีกหลายวันเลยเหรอแล้วไอ้
How about the douche upstairs who greeted everyone?
หนุ่มที่อยู่ข้างบนน่ะที่มันคุยกับทุกคน น่ะถ้าเกิดเขา
If he's the host, he might know where the servers are.
คือ host เขาน่าจะรู้นะว่าเซิร์ฟเวอร์อยู่ไหน โอเค ออกจากที่นี่กัน เห็นไหมบอกแล้วแคลรี่มันต้องมีเอี่ยวด้วยแน่นอนโอ้ดีนั้นเนี่ยที่เอานักฆ่ามา สบายเลยทีนี้ ฮ่าฮ่ามาเลย เดินมาสิไอ้หนุ่ม เข้ามา นี่เนี่ย เออ เออ เอออ้าวไม่ได้ใช้กันคาต้าเหรอ Hack Supervisor อ๋อ อยู่ข้างบนนั่น โอ้โห ต้องไปด้วยตัวปะเนี่ย อืม ไม่ได้เอาบอทมาด้วย เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ไม่ง่าย ขอออกไปข้างนอกก่อนแล้วกันถ้างั้น คิดว่าต้องใช้ ใช้โดรนไหมก็ต้องใช้ spider drone อะขอไปเปลี่ยนตัวก่อนนะ เปลี่ยนตัวผู้เล่น ฟับ ทีนี้ก็ โยนนี่ไป อ่าฮะ จัม มีใบพัดอยู่ด้วยเหรอ จริงๆใช้โดรนใหญ่ได้นะเนี่ย
แต่ไม่เป็นไร เอ่อ อันนี้ไปแล้วกระโดดขึ้นอ้าวล่วงเอาอีกทีนึง อ่าฮะ
โคลกไปนะ
ไม่มีใครเห็นละ ขึ้นบันไดขึ้นบันไดตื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 ด
ปลอดภัยฮะ
ขึ้นมาไม่เจอใคร มีอยู่หนึ่งไกลๆลิบๆตรงนั้น มีอีกหนึ่งตรงนี้ มีสอง
เฮ้ยมันเดินมานี่ว่ะเฮ้ยมันเดินมานี่ว่ะ
ทำไงดีเนี่ย
แอบก่อน อยู่อีกเหรอ
มันไม่อยู่แล้ว มันได้หนีไปแล้ว มันกลัวเรา เรา spider bot นั่นเอง ฉะนั้นเรามากดตรงนี้ตืด
อ่าฮะ
เอ้ย อย่ามาทำเป็นเห็นนะ เออ เปิดประตู โอเค เท่านี้เราก็อะ อะ เอ๋ นี่มันข้างนอก
โทษเอ๋ย
แต่ไม่เป็นไร ถือว่าแอบไปก่อน
เอากดผิด เอาเอาเอา
มีกระจกก็ไม่บอก อืม คนนั้นสินะ
ดาวน์โหลด
แอบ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 
Pick up
แอบแอบแอบ
อ่าฮะ แฮกได้แล้ว แล้วไงต่อ
สัญชาตญาณแม่นมาก ผมได้พิกัดของเซิร์ฟเวอร์ห่านทองคำและและตำแหน่งของตัวควบคุมไมโครชิปมาเป็นของแถมด้วยอีก แบ็กลี่ มึงมันโหด โอเค ทีนี้ก็หนี
มอไซค์เราอยู่นี่
เดเซกเราต้องการเซิร์ฟเวอร์ Data นั้นนะ และเมื่อเราหาเจอจะส่งไปให้สำนักงานอัยการสูงสุดทันทีเลยละแมรี่แคลรี่ไม่รอดแน่รอบนี้ แล้วเราแค่ปิดระบบมันไม่ได้เหรอ ไปปิดระบบมัน แล้วตัวส่งสัญญาณไมโครชิปก็ด้วย เนี่ยแล้วเราก็ช่วยทุกคนได้ สถานที่ต่อไป Neo Gate เหมือนว่าแมรี่ซ่อนเซิร์ฟเวอร์ห่านทองคำไว้ข้างในใจกลางบริษัทเซิร์ฟเวอร์ Security เลยล่ะ ถึงผมจะยกโทษให้กับการกระทำเธอไม่ได้ แต่ก็ต้องปรบมือให้วิธีการเธอเลยล่ะ
นี่ไปแฮก camera network ฮะ ย่างไกลอีกแล้ว ไม่เป็นไรเราไปรถสาธารณะ ไม่น่าเชื่อไปรถสาธารณะเร็วกว่านะฮะประเทศนี้ ทีนี้ก็ลองแฮก โอ้ย ลองแฮกเข้าไปข้างใน ขอลองแฮกดูหน่อยซิว่า ข้างในนี้มันยังไงกันนะ hijack ได้ฟรึบ เข้ามาแล้ว
Neo Gate ถึงแม้จะไม่ได้เป็นที่รู้จักแต่พวกเขาก็เป็นผู้นำด้านแอนตี้ไวรัสเลยนะ ซึ่งพนันได้เลยว่าเคลลี่ต้องมีเกี่ยวอะไรแน่ เอาจริงๆนะ
เราทำลายแม่งให้หมดเลย
ฟังนะ ฉันก็อยากจะทำอย่างที่พวกนายอยากจะทำนั่นแหละ แต่ไปหาหลักฐานให้พอก่อนที่จะระเบิดมันก่อนนะ เพราะนี่คือสิ่งที่เราไล่ล่ามาตลอดเลย
ผมแนะนำว่าให้แฮก Camera Network ก่อนเลย จะได้รู้ว่ามีอะไรบ้าง โอเค ในนั้น อ่าฮะ อืม
อือหือ นี่แอลกันอยู่หรือเปล่าเนี่ยอ่ะมันมีประตูเปิดตรงนี้แสดงว่ามันมีบอทอยู่แน่ๆ ซึ่งบอทมาทางนี้ เราดูตรงนี้เป็นเรื่องที่ดี ซึ่งมันอยู่ข้างนอกเลยทีเดียวแหละ ซึ่งไม่น่าใช่แน่นอน อันนี้ อย่าบอกว่ากล้องเดิม
ว่าแล้ว
แถวนี้มีอะไรไหมอืม อ้าว มีคีย์ให้เฉยเลย เอ้ยนี่ไง มันมีกล่องบอทอะ มันบอกว่าอยู่แถวๆเนี้ย ไหนวะ spider bot อ่านั่นไง ไอ้ งี้แหละ แจ๋ว เข้านี่ ฟรึบ เอา มันวิทย์อ่ะ มันวิทย์ เออ เกือบไปไงล่ะ อือฮึ ออกไปไหนวะ ตึดึง ไปแล้ว เอ้า เพื่ออะไร นี่คือที่ที่เราออกมาใช่หรือไม่ เมื่อกี้ผมเห็นว่ามันต้องมีข้างบนน่ะ จริงๆนะ ผมเห็นว่ามันต้องมีข้างบนให้ไปสิ เฮ้อ นี่ไง ไปไงอะ ต้องใช้โดรนเลยแหละ อันเนี้ย งั้นเนี่ย เนี่ยไปข้างนอกว่า นั่นไง ถ้าเราอยากจะไปข้างบนน่ะ เราจะไปอย่างไรล่ะครับ มันก็มีแค่ทางเดียวปะวะ เข้าไปใหม่เผื่อผมหลงทางว่ะ อืม ถูกต้องแล้ว ซึ่งความจริงนั้น มันมีแค่ทางเดียวนี่แหละ เพื่อ อันนี้มันเพื่ออะไรกัน มาหลอกกัน ทำไม อืม จริงๆขึ้นนี่ได้หรือเปล่านะ แล้วก็โดดสองชั้นไปได้นี่ เฮ้ย เฮ้ยอะ ตัวนี้โดดสองชั้นไม่ได้ โรบอทฉันเชื่อใจนาย อ้าว
กากมากฮะ อืม เอาเป็นว่าเปิดตรงนี้แล้ว ฟึบ มา ผมไปโยนเองดีกว่า ต้องหาจังหวะโยนเข้าไปในในซอกนี้ ฮึบ กรุง ไปแล้ว อย่างน้อยโดนอันนี้มันก็โดดสองทีได้แล้ววะ ไปแล้วเพื่อนฝูง ในนั้นต้องมีอะไรแน่ๆฮึบฮึบ ฮึบฮึบเออ เออ มันต้องอย่างนี้ เออ เอา ฮึบ ฮึบ มาตามเส้น มาตามเส้น เอาถึงเลยนี่ ว้าว อัจฉริยะ เลือกเร็ว เลือกเร็ว เออ โอ้โห ใครไม่มีโดนกระโดดสองทีนี้ตายเลยจังหวัดเนี้ย อืม Live stream ที่คุณเห็นนี่มาจากส่วนหนึ่งของชั้นใต้ดินข้างใต้ห้องเซิร์ฟเวอร์น่ะ มีใครอยากจะดูไหม ที่คุณเห็นอยู่เนี่ย มันเป็นส่วนผสมของบูทูไลเนียมโบโนท็อกซิน ซักซิไนโคลิน ก็จะบอกไปทำไมไม่รู้เนาะ ก็คุณไม่เข้าใจอยู่ดีเนี่ย แค่อยากจะบอกว่ามันทั้งทดลองและผิดพลาดมาเยอะกว่าจะได้สิ่งที่ถูกต้องออกมาเนี่ย ไม่อยากฆ่าให้เร็วเกินไป หรือไปปนเปื้อนอวัยวะน่ะ โอ้ นี่มันคือที่ที่มันฝังไมโครชิปนี่ แบ็กลี่ save ไว้ให้หมดเลยนะไอ้พวกเนี้ย เอามาใช้ในคดีได้หมดเลย มีอีกเหรอ โอ้โห ผมก็ยังยินดีนะที่พวกมันยังรักษาความสะอาดกันเนี่ย จะได้ไม่ติดเชื้อกัน
At issue are the strong convulsions triggered by the microchips,
มันจะทำให้ เกิดอาการชักอย่างรุนแรงโดยไมโคร ชิปและเกรงว่ามันก็จะมีผล
and concern over the possibility of damaging valuable merchandise,
กระทบ ต่อสินค้าด้วยนะ
the eyes being the most vulnerable.
อย่างลูกตาเนี่ยเสี่ยงที่สุดเลย
Initial findings indicate that the microcharge may be the problem.
ขั้นแรก การตามหาไมโครชาร์จเนี่ยก็เป็นปัญหา จะมีบาดแผล
Although the damage to the lower stem is minimal, it is enough to trigger strong convulsions in approximately
หรือว่าบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยมันก็พอที่จะไป trigger อาการชักแล้วนะ โอเคแบ็คลี่ กูไม่อยากดูนี้แล้วโว้ย ปิดเลย อืม นี่มันเป็นสถานที่ที่โคตรจะแย่เลยนะสำหรับคนที่มาเกี่ยวข้องด้วยกับองค์กรบ้าๆเนี่ย คุณก็ได้ข้อมูลห่านทองคำกับ footage นี้ และแรงจูงใจในการร่วมมือในการก่อระเบิดอีก นี่มันพอที่จะล้มแมรี่แคลรี่ได้เลยนะ หวังไว้เหมือนกันแหละ ทีนี้ก็ไปจัดการแล้วไปปิดระบบไมโครชิปแม่งให้หมดเลยดีไหมเออ ระเบิดแม่งทิ้งเลย เยี่ยม ก็ต้องเข้าทางเดิมเลย เฮ้ยไม่ต้องยังมีบอทอยู่อีกตัวหนึ่ง ตัวสำรอง อ่า ตัวที่เราไปโดมานี่เอง อ่า ถึงเวลาทำลายธุรกิจของแมรี่แคลรี่ซะแล้ว เป่ามันทิ้งให้หมด Interact
เรียบร้อย ข้างในได้อีก ซี ที เอ้ย ซี ซี ที วี เออ ถูกแล้ว อันนี้ โอ้โห คุณพระ คุณเจ้า ข้างในมีอะไรให้ขยับได้อีกไหมเนี่ย ไม่เป็นไร อันนี้ก็ได้ เอ่อ เอ๊ะ มันต้องมาทางเนี้ย แล้วมันต้องมาทางนี้ เออ คงต้องอ้อมแล้วล่ะ จะลำบากอะไรขนาดนั้น เอ่อ หมุน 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 อ่าฮะ หมุน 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 อ่าฮะ อันนี้ต้องฝั่งนี้ด้วยเหรอ อ๋อ เป็นสามแยก โอเค อ่าฮะ อืม มาทางนี้ อ่าฮะ ออกนี่ ออกนี่ อ่าฮะ เรียบร้อยไหม เห วายล่ะ เอาใหม่ ตะดึดตะดึดอ๋อ นี่ไง unlock unlock เรียบร้อย เสร็จแล้ว overload เรียบร้อย ขอดูภาพ overload สิ โอ้ แสบตา อุ้ย น้ำท่วม โอเค ไมโครชิปใช้ไม่ได้แล้ว ดูเหมือนว่าห่านทองคำของเคลลี่โดนเอาไปย่างแล้วนะ โอ้ย หนูชอบมุกนี้จังเลยครับ รีบออกจากที่นี่ก่อนดีกว่า โอเค โอเค ไปกันดีกว่า เราได้มาพอแล้วเดเซกฉันกำลังไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดอยู่นะ เราไม่มีเวลาแล้ว ในที่สุดแมรี่แคลรี่ก็ไม่รอด ขอบคุณนะ
อือฮึ ไม่เป็นไรฮะ
อย่าทำให้เราผิดหวังนะ เคลลิน เยี่ยมไปเลย แต่ว่าก็ยังมีหลายคนที่โดนฝังชิปอยู่นะ เราต้องช่วยพวกเขานะ ไม่กี่นาทีนี้แมรี่แคลรี่เพิ่งจะรู้สึกได้ว่าคนที่เป็นทาสน่ะไม่ได้กลายเป็นทาสอีกต่อไปแล้ว และดันมีคนเห็นซะด้วยสิ เราต้องจับกุมเธอซะก่อนก่อนที่เธอจะกลายเป็นศพ เราจะให้มันเกิดอย่างนั้นไม่ได้นะ มันจะไปทำลายแผนของเคทลินนะสิ แต่เราก็ต้องไปช่วยคนที่เธอกำลังข่มขู่อยู่นะ ฐานของเคลลี่อยู่ที่สแตนสโตนเรสซิเดนต์ผม mark ไว้ที่ map แล้วนะ
โอเค mark on my map นะ
อ่าฮ่ากำลังสนุกเลยใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อว่าชะตาของเคลลี่จะเป็นอย่างไรกันใน อี พี หน้านะ ส่วน อี พี นี้ขอขอบคุณที่รับชมฮะ ฝันดีนะ สวัสดีครับ